สวัสดีครับพบกับ TCL 30 SE นะครับ เป็นรุ่น Entry ของ TCL 30 Series นะครับก็เอาเข้ามา สาม รุ่นก็คือ TCL 30 SE Plus แล้วก็ ห้าจี นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้เนี่ยมากับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus ตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ คุณภาพเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับ เทียบกับ จออื่นๆในราคาประมาณเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็แสดงผลที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความสว่างถือว่าสว่างพอสมควรเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ nit ก็โอเคครับสำหรับราคานี้เนาะ บอดี้ค่อนข้างบางนะครับ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร ก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะครับ ทั้ง Type C หูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็มี ปุ่ม power ปุ่มอะไรต่างๆ ก็นั่งครบ ลำโพงเป็นโมโนนะครับ ตัวเดียวแต่เสียงดังนะ แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝาหลังวัสดุคล้ายกระจกนะครับ มีสองสีให้เลือกก็คือสีดำแล้วก็สี blue นะครับ อันนี้คือสี blue เนาะ ก็สวยดีเหมือนกัน มุมซ้ายบนคือกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบด้านหลังนะครับ โอเค สำหรับรุ่นนี้มากับ Android สิบสอง เวอร์ชันล่าสุดนะ ครอบด้วย TCL ยู ไอ นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้าง fluid นะครับ คือไม่ใช่รุ่นที่สเปคสูงมาก แต่เรื่องของ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างครบนะครับ รองรับการเชื่อมต่อแค่ Wi-Fi สองจุดสี่ นะ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ เออ อันนี้น่าสนใจ แสดงว่าน่าจะเป็นสเปคยุโรปนะครับ แล้วก็มี Bluetooth ตัวอะไรต่างๆ ครบ รวมถึงเชื่อมต่อ Android Auto อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีพวกฟีเจอร์ที่เป็น เอ็น เอ็กซ์ ที Vision ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ปรับการแสดงผลหน้าจอนะครับ คือ Optimize ให้มันดีขึ้นแหละ ก็เหมาะกับดูหนังเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้จอรุ่นนี้เนี่ยแสดงผลออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ มีพวก gesture พื้นฐานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามากับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะ ก็จะเห็นว่าใช้ได้ครับ แต่ชิปเนี่ยมันเป็น Helio จี ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวล่างเลยนะครับ เวลาเราเล่นเกมอะไรอย่างนี้มันก็จะค่อนข้างหน่วงนิดนึง ฟีเจอร์น่าสนใจคือสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็รองรับทีวี แอร์นะครับ เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะครับ ซึ่งหลายรายการเนี่ยก็มีขายในไทยอยู่แล้วนะครับ อย่างทีวีเนี่ยเขาก็ขายมานานละ รวมถึงเครื่องฟอกอากาศอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่แพงครับ ส่วนแอปพลิเคชันต่างๆก็มีครบนะครับ พวกตัวจัดการไฟล์ ตัวจัดการระบบต่างๆนะครับ ลงเพิ่มผ่าน Play Store ได้ตามปกติเลย อันนี้ก็เหมือนกับมือถือ Android อื่นๆนะครับ ส่วนเกมเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาใส่ชิป Helio จี ยี่สิบห้า มาซึ่งเป็นตัวล่างสุดเลยนะครับในตลาด ดังนั้นเนี่ยเรื่องของเกมเนี่ยผมว่าก็ต้องปรับ low หรือปรับ mid นิดนึงนะ ส่วนกล้องเนี่ยเขาใส่ตัว ห้าสิบ ล้านมานะครับ ก็ถือว่าความละเอียดเนี่ยค่อนข้างสูงเลย เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ผมว่าค่อนข้างเยอะนะ คือค่อนข้างโอเคเลย ทั้งการถ่ายภาพทั่วไปนะครับ ถ่ายวิดีโอด้วย มี stop motion มี อ่า portrait อะไรต่างๆ ครบนะครับ คุณภาพรูปถ่ายอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคเลย คือ optimize อ่า ตัวจบหลังกล้องออกมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวสีสันจะไม่จัดจ้านจนเกินไป แล้วก็เก็บรายละเอียดภาพค่อนข้างดีด้วย อันนี้คือชมเลยนะ เพราะว่าไม่ได้คาดหวังมาก แต่ก็ทำออกมาได้ดีครับ ครับภาพรวมของ TCL 30 SE ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ คือสิ่งที่มันทำได้ดีมากๆ คือหน้าจอนะครับ จอเนี่ยโอเคเลยนะครับ บอดี้ที่ค่อนข้าง compact นะครับ ส่วนกล้องก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเทียบกับราคา แต่สิ่งที่ต้องตินึงคือเรื่องของสเปคนะครับ พี่เล่นใส่ชิปตัวเริ่มต้นมาเลย คือเล่นเกมออกมานี่เหนื่อยมากนะครับ แต่ใช้งานทั่วไปก็ใช้งานโอเคแหละนะครับ น่าจะใส่ชิปที่มันดีกว่านี้หน่อยอย่างพวก จี สามสิบห้า จี สามสิบเจ็ด นะครับ หรือเป็น จี แปดสิบแปด อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ซึ่งราคาปกติเขาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่มันมีจัดโปรโมชั่นอะไรเรื่อยๆ แล้วก็เหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะ ก็วางจำหน่ายผ่านช่องทางของ TCL Official Store ที่เป็น mobile นะครับ ผ่าน Lazada Shopee นะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วไป ซึ่งตอนนี้ก็เห็นมีขายอยู่บ้างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับ